เรียกพวกมันมา พวกมันก็รู้หมดว่าเรามีผัวแล้ว สนใจทำไมทำเองก็ได้ เนี่ย ปัดตรงนี้สักหน่อย ปัดตรงนี้อีกนิดนะ สะบัดสักหน่อย เจ้าพี่นะเจ้าพี่ เดี๋ยวเจ้าพี่ก็นอนตรงนี้นะแล้วน้องก็นอนตรงนี้ โอ้ยน่ารักอ่ะ ไม่ได้แล้ว ไปดูเวลาก่อนสิกี่โมงกี่ยามแล้วจ๊ะเนี่ย ดูหน่อยสิ หกโมงเย็น แป๊บแป๊บปั๊บปั๊บ ก็หกโมงเย็นแล้วจ้ะ ทำอะไรดีล่ะทีนี้ ไม่ได้สิ สำรวจตัวเองหรือยัง สำรวจตัวเองหน่อยสิ วันนี้สวยหรือยังนะรัชนี
เหรอ อ่าหนูเดี๋ยวค่อยทำบทบาทรับรางวัลกันลูก หน้าเวทีครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ
ขัดจังหวะอ่ะ
นี่ครับ เจอบทตอแหลแบบนี้ก็ดูดีกันครับ
ไม่ชมหรือว่าจ๊ะ
ไม่ได้ว่าชมเห็นว่าเล่นดีแสดงดี
ขอบคุณนะ
นี่ครับ อ่ะต่อเลยหนู
ส่องกระจกหน่อยสิ
อืม
วันนี้สวยหรือยังนะรัชนี ดูสิผมล่ะผมสวยหรือยังสวยแล้วจ้ะขนตาเด้งเวอร์ ทาปากสีนี้นะเป็นไงสวยละ ทำอะไรต่อดีล่ะ ใช่ เจ้าพี่บอกว่าจะมาจอดเรือที่หน้าต่าง ถ้างั้นก็ต้องไปเปิดหน้าต่างรอสิจ๊ะ นั่งอยู่ทำไมเปิดหน้าต่างกันแล้วจ๊ะ มองซ้ายมองขวา ยังไม่มา แต่ฟ้ามืดแล้วนี่ ดูเวลาหน่อยสิกี่โมงแล้วจ๊ะเนี่ย สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม ทำไมไม่มาอีกนะ ของดีก็ต้องรอกันหน่อยจริงไหมจ๊ะ ทีนี้จะทำอะไรดีล่ะ ซ้อมท่านอนเดี๋ยวเจ้าพี่มาก็จะเห็นท่านอนที่แบบเซ็กซี่อ่ะ ทำยังไงดีล่ะนอนท่าไหนดีนอนท่านี้ดีไหม ไม่ได้อ่ะอึดอัด ท่านี้ดีไหมท่านี้ล่ะ ไม่ไม่ได้อ่ะอ่อยเกินท่านี้ล่ะ ท่านี้ ท่านี้ล่ะ แล้วก็แบบแบงค์จ๋า มามา ให้เขินนะ พอแล้วรัชนีใครมาเห็นเข้าอายเขาตายเลย ไปดูเวลาหน่อยสิกี่โมงแล้วจ๊ะเนี่ย เฮ้ยดูเวลาหน่อย สามสอง จะพี่ปิ่นแก้ว
มองดูเวลาที่นาฬิกาครับผ่านไปแล้ว
ทำไมเจ้าพี่ถึงยังไม่มา
สร้างความเสียใจให้กับนางรัชนี
ทำไม ไม่จริง เจ้าพี่สัญญากับน้องไว้ ว่าเจ้าพี่จะกลับมา ทำไมเจ้าพี่ถึงยังไม่มา ใคร ใครก็ข้างพวกกู อีเด็กเล็กๆมึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ
มาแล้วเพคะองค์หญิง
มาแล้วเพคะองค์หญิง ปิดแก้วไหมคะ อีตัวดี
เอ้า
อีตัวดี พวกมึงเอาผัวกูไปใช่ไหม
องค์หญิง
พระเป็นแก้วอยู่ไหน
องค์หญิงเพคะ
พระเป็นแก้วอยู่ไหน
ใจเย็นก่อนเพคะ
องค์หญิงไหมคะปิดแก้วไม่มีไหมคะมีแต่ปิดโตไหมคะ ปิดโตเหรอ กูเพื่อนเล่นมึงอะไรฮะผัวมึงสิปิดโตอ่ะผัวกูอยู่ไหน
เอาละครับเฮ้ย
บอกกูมาผัวกูอยู่ไหน ไม่มีนะคะ พวกมึงไม่ยอมบอกกูใช่ไหม ถ้าพวกมึงไม่ยอมบอกกูว่าพระเป็นแก้วอยู่ไหน กูจะไล่ตบพวกมึงให้ตายคามือกูไปเลย มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะพระเป็นแก้วอยู่ไหนพระเป็นแก้วอยู่ไหน
เอาละครับ
บอกกูมาพระเป็นแก้วอยู่ไหน บอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าพวกมึงไม่ยอมตายมึงบอกกูมา มีสิ
ค่ะ
ผัวกู ผัวกูมาทางเรือ ผัวกูมาทางเรือ เรือ ใช่ เรือมันจอดที่หน้าต่างเรือมันจอดที่หน้าต่างอะ
เห็นท่าไม่ดีครับต้องไปตามพระองค์ท่านสิทธิชัยมาแล้ว
มึงต้องเชื่อกูนะกูมีผัวแล้วพระเป็นแก้วพระเป็นแก้วผัวกูไงพวกมึงต้องบอกกูมา
เป็นไรลูกรัชนีฮะ
รัชนี พระทูลกระหม่อม พระกระหม่อมของเมีย
เฮ้ย
รัชนี
ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนลูก
ท่านกระหม่อม
ดูหน้าพ่อให้ดี นี่พ่อ พ่อเองนะลูกนะ
เป็นอะไรนะลูก พ่อเสด็จพ่อ ช่วยผมฉันด้วยเสด็จพ่อ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะลูก
พ่อไหมคะ